สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งกับครูซิมในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ และในวันนี้นั้นเราจะมาเรียนกันเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวได้ เมื่อกำหนดความยาว ความสูง หรือระยะทาง เป็นกิโลเมตร เมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตรให้ค่ะ เรามาหาความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวกันนะคะ มาตราหน่วยความยาว สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ยกตัวอย่างเช่น ความยาว สี่ เซนติเมตร เท่ากับความยาวกี่มิลลิเมตร ความยาว สี่ เซนติเมตร จะเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ ความยาว ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เท่ากับความยาวกี่เซนติเมตร และกี่มิลลิเมตร ความยาว ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จะเท่ากับ สอง เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับความยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จะเท่ากับ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ความยาว หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จะเท่ากับกี่เซนติเมตร จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ การสังเกตของความสัมพันธ์ของหน่วยความยาว อันแรกนะคะ หน่วยความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีคูณ หน่วยความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าอย่างเช่น กิโลเมตร ใหญ่กว่า เมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตร ให้หาความสัมพันธ์ด้วยวิธีคูณ จะคูณด้วย หนึ่งพัน โอเคไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าเมตร ความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าเมตรก็จะใหญ่กว่าเซนติเมตร มิลลิเมตร จะหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีคูณ จะคูณด้วย หนึ่งร้อย ความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร ก็คือมิลลิเมตร หาด้วยวิธีคูณจะนำมาคูณด้วย สิบ ค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์อันที่สองนะคะ หน่วยความสัมพันธ์ที่เล็กกว่าหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีหาร เซนติเมตร อย่างเช่น มิลลิเมตร เล็กกว่า เซนติเมตร จะหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีหารก็คือหารด้วย สิบ เซนติเมตร มีความสัมพันธ์เล็กกว่าเมตร จะหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีหาร จะหารด้วย หนึ่งร้อย เมตร มีความสัมพันธ์เล็กกว่ากิโลเมตร จะหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีหาร หารด้วย หนึ่งพัน อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง กล่องหนา หกสิบ มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร ถ้าความสัมพันธ์เล็ก ต้องการหาความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่า จะหารด้วย จะหารด้วยเท่าไหร่คะ จะหารด้วย สิบ ก็จะเท่ากับ หก เซนติเมตร ยางลบห้าสิบ ยางลบยาว ห้าสิบ มิลลิเมตร คิดเป็น ก็จะนำมาหารด้วย สิบ ก็จะเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ข้อที่สาม ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สามร้อย เซนติเมตร คิดเป็น สามร้อย เซนติเมตร เล็กกว่าเมตร ใช้วิธีหาร หารด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ สาม เมตร ไม้ท่อนหนึ่งยาว แปดร้อย เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร เซนติเมตร มีหน่วยที่เล็กกว่าเมตร จะใช้วิธีหาร หารด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ แปด เมตร ริบบิ้นข้อที่ห้า ริบบิ้นยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร กี่เซนติเมตร หารด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ หนึ่งเมตร แปดสิบ เซนติเมตร สระว่ายน้ำ ลึก สิบสาม เมตร คิดเป็น กี่เซนติเมตร หน่วยที่ใหญ่กว่าไปหาหน่วยที่เล็กกว่า จะใช้วิธีคูณ เมตรไปหาเซนติเมตร จะคูณด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ หนึ่งพัน สามร้อย เซนติเมตร ห้องเรียนกว้าง แปด เมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร เมตร มีหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร หาความสัมพันธ์ด้วยวิธีคูณ คูณด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับ แปดร้อย เซนติเมตร ข้อที่สาม เหรียญหนา หนึ่ง เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร คิดเป็น กี่มิลลิเมตร หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบ มิลลิเมตร บวกด้วยอีก แปด มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ สิบแปด มิลลิเมตร พี่สูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร กี่เซนติเมตร เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ขออภัยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ก็คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร กับอีก เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร สีเทียนยาว แปด เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร แปด เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ แปดสิบ มิลลิเมตร บวกด้วย แปด มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ แปดสิบแปด มิลลิเมตร ข้อที่หก ลูกเสือเดินทางไกลเป็นระยะทาง หนึ่งพัน หกร้อย เมตร คิดเป็นกี่กิโลเมตร กี่เมตร เมตร ให้นำมาหารด้วย เท่าไหร่คะ มาหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร หกร้อย เมตร ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน สอง กิโลเมตร สี่ร้อย เมตร สอง กิโลเมตร ต้องการหน่วยที่เล็กกว่า ก็จะเป็นคูณ สอง กิโลเมตร คูณด้วย หนึ่งพัน และ สี่ เมตร ก็ยังคงเดิม สี่ เมตร สอง กิโลเมตร ก็คือ สองพัน สองพัน บวกอีก สี่ร้อย เมตร ก็จะเท่ากับ สองพันสี่ร้อย เมตร นั่นเองค่ะ